สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นของบนนอนมาของแอดตี๋น้อยนะคะ เด่นบนของแอดมาลีที่ FC ถามหามา อาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะ ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับของ Apple นะคะ แล้วก็รับกิน 2 ตัวล่างของแอดโซยุ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของภาพปกหนังสือของแม่จำเนียรลอตเตอรี่กันก่อนนะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาก็ให้เลข 0 เลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็ลองเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นเด่นบนของเจ้าสัวนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 812 ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของเจ้าสัวค่ะ จะให้เลข 3 เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 6 ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ไม่ชอบก็ผ่านได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของบนนอนมาของแอดตี๋น้อยกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา3ตัวค่ะ เลข 8 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 812 ส่วนแนวทางงวดนี้บนนอนมาของแอดตี๋น้อย ให้เลข 8 เลข 2 แล้วก็เลข 5 ส่วนอีกหนึ่งชุดนะคะ เด่นบนล่างของเขาก็จะให้เลข 8 กับเลข 0 ค่ะ ส่วนชุดกระดานดำของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของแอดตี๋น้อยด้วยนะคะ ชุดต่อมาก็จะเป็นเด่นบนของแอดมาลีค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ เลข 8 ก็เข้าไปหลักร้อยเนาะ สลากออก 812 ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของแอดมาลีก็ให้มา 3 ตัว ก็จะมีเลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0 FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ เห็นถามหากันมาอยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นเลขติดล่างของนาคิโน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มา 4 ตัวนะคะ เลข 6 ก็เข้าไปเนาะ สลากออก 46 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขติดล่างของนาคิโนก็จะให้เลข 0 เลข 3 เลข 5 แล้วก็เลข 8 ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อนนะคะสำหรับ FC ที่ชื่นชอบ เด่นบนของเขาก็จะให้เลข 1 กับเลข 7 ตัวเจาะ 2 ตัวก็จะมี 20 27 60 61 67 80 81 แล้วก็ 87 ชุด 3 ตัวก็จะให้ 260 261 661 แล้วก็ 667 ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ เลขเด่นจะให้เลข 5 กับเลข 9 ตัวเจาะก็จะมี 05 45 54 50 90 91 94 แล้วก็ 95 ค่ะ ตัวเน้นของเขาก็จะมีสีแดงวงกลมอยู่นะคะ ใครชื่นชอบยังไงก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของนภัสแจ่มจรัสศรีอันนี้ก็เป็นผลงานแนวทางงวดนี้นะคะ FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ตัวเลขเขาให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะอาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะ แอดก็ขอบคุณของนภัสแจ่มจรัสศรีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูแนวทางเลขดับกันบ้างนะคะชุดแรกก็จะเป็นดับของแอดแอปเปิลที่ FC ถามหามาค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะอันนี้เป็นดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะดับแต่ละหลักเนาะสลากออก812ส่วนแนวทางงวดนี้ดับร้อยบนของเขาให้เลข7ดับ10บนของเขาให้เลข4ดับหน่วยบนของเขาให้เลข5ต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข9มาสลากออก812ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของแอดแอปเปิลให้เลข5ต่อมาก็จะเป็นดับของ2ตัวบนเพชฌฆาตนะคะแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก12ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะดับ2ตัวบนของเขา FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เนาะ แต่ถ้าชนเลขเด่นยังไงก็ให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนนะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นดับ3ตัวบนนะคะ6กลับ30ชุด แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก812ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้เช่นเดียวกันค่ะชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เนาะ อาจจะเป็นแนวทางลดต้นทุนได้นะคะแต่ถ้าชนเลขเด่นก็ให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนเนาะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นดับ10ล่างของเขาดับหน่วยล่างนะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก46ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ล่างของเขาให้เลข4ดับหน่วยล่างของเขาให้เลข8 ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข 6 มา สลากออก 46 ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้เลข 8 ชุดต่อมาจะเป็นดับ 2 ตัวล่างค่ะ แนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ไม่ผ่านนะคะ สลากก็ออก 46 ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วค่ะ ชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นรับกิน 2 ตัวล่างของแอสโซยุ แนวทางงวดนี้ของเขาค่ะ จะให้ 30 31 32 33 34 35 36 37 38 แล้วก็ 39 ค่ะ ส่วนรับกินบนของเขากับของดับนินจากับแอสโซยุสั่งดับแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ